สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train เอส อาร์ ที ทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขณะนี้เรามาอยู่กันบริเวณด้านหน้าตัวอาคารสถานีสุราษฎร์ธานีกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปบริเวณชานชาลาสถานีกันนะครับ ซึ่งขณะนี้เป็นเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนที่มีรถราคับคั่งมากมายบนท้องถนนด้านหน้าอาคารสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินหรือว่าต่อรถนะครับออกไปทางด้านขวามือนะครับเลี้ยวไปทางขวานั่นก็จะเข้าสู่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ที่เห็นเป็นรถเมล์นะคะนั้นนะครับก็จะเป็นรถเมล์ที่หาตามผู้โดยสารหรือว่าท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาสุราษฎร์ธานีแล้วต้องการที่จะเข้าในตัวอำเภอเมืองก็สามารถขึ้นรถเมล์นี้ได้นะครับเนื่องจากว่าสถานีสุราษฎร์ธานีนั้นไม่ได้ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะครับเหมือนกับสถานีทั่วๆไปแต่ว่าสถานีสุราษฎร์ธานีนั้นตั้งอยู่ที่อำเภอพุนพินนะครับถึงแม้ว่าเป็นสถานีประจำจังหวัดก็ตามนะครับเราเข้าไปบริเวณชานชาลาสักหน่อยดีกว่านะครับนี่นะครับจะเป็นบอร์ดตารางเวลารถช้าแล้วก็หน่วยประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆของสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับมาบริเวณชานชาลากันแล้วนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปเดินสำรวจนะครับรอบๆบริเวณสถานีสุราษฎร์ธานีเรามาดูบอร์ดตารางเวลาเดินรถกันสักหน่อยนะครับนี่นะครับขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับขบวน แปดสิบสาม ช้า หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเข้า แปดโมงห้า หนึ่งหกเจ็ด ช้า หนึ่งสามหนึ่ง จะเข้า เก้าห้าสิบแปด นะครับ แปดสิบห้า ช้า หนึ่งสองเจ็ด จะเข้า สิบสามสิบเก้า สามสิบเก้า ช้า หนึ่งสองเก้า เข้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่ ส่วน สี่สี่ห้า จะตามนะครับ จะเข้า เก้าโมงห้าสิบหก ก็ช้าเป็นหลักร้อยกันเลยทุกขบวนนะครับ ยกเว้นขบวน สี่สี่ห้า ก็ถือได้ว่ารถไฟนั้นเคยช้าเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ว่าช้าเป็นนาที อ่า ไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น บอร์ดตารางเวลาช้าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โดยขบวนหนึ่งหกเจ็ดได้กลับให้บริการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นั้นแอดมินไม่ได้พาท่านผู้ชมมาครับ มาดูขบวนหนึ่งหกเจ็ด แต่แอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มารับชมขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรังนะครับ ในวันที่ล่าช้าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือว่า สองชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ จากตีห้าครึ่งก็เป็น แปดโมงห้านาทีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ เกือบเกือบแปดโมงเช้าแล้ว และที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นริ้วขบวนรถรวม ขบวนที่ สี่แปดเก้า สี่เก้าศูนย์ นะครับ ต้นทางจาก สุราษฎร์ธานีไปทางคีรีรัฐนิคมสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็จอดพักริ้วอยู่ในชานชาลาทางที่สองนะครับ ซึ่งระยะทางของขบวนนี้ก็เพียงแค่ สามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ในอัตราค่าตั๋วตั้งแต่ ต้นทางนะครับไปยังปลายทางในอัตราค่าตั๋ว แปด บาทนะครับ ซึ่งแอดมินก็ได้ทำคลิปนะครับ สถานีสุดสายของขบวนรถนี้แล้วนะครับ นั่นคือขบวน สี่แปดเก้า สี่เก้าศูนย์ ที่สถานีคีรีรัฐนิคมนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับ นี่นะครับ โดยในย่านสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ยังมีเป็นรถจาก อัลสตอมนะครับ หมายเลข สี่สี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นรถจากอัลสตอมที่ใช้ เครื่องยนต์เครื่องเดิมนะครับ พลาสติก สังเกตได้จากการที่มีคาดเป็นคาดสีขาวอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีการคาดสีอื่นๆแต่อย่างใด ซึ่ง ถ้าคาดเป็นสี ขาวแดง จะเป็นเครื่องแคทหรือว่าเครื่องแคทเทอร์พิลล่านะครับ แล้วก็ถ้าหากเป็นคาดเป็นสีขาวน้ำเงิน ก็จะเป็นเครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับ และที่สำคัญนะครับ ในย่านก็ยังมีรถจาก จี เค นะครับ หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์ห้า จอดอยู่ในย่านสถานีสุราษฎร์ธานีอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหอสัญญาณสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยสถานีสุราษฎร์ธานีนั้นเป็นสถานีย่านขนาดใหญ่ จึงได้มีการตั้งหอสัญญาณต่างๆนะครับ เพื่อได้มองเห็นขบวนรถที่จอดอยู่ในย่านสถานีอย่างชัดเจนนะครับ กว่าการที่มีหอสัญญาณที่ตั้งอยู่ บริเวณระดับเดียวกับพื้นดินนะครับ และที่สำคัญนะครับ สถานีสุราษฎร์ธานีนั้น ก็ยังเป็นสถานีที่ใช้ระบบอาณัติสัญญาณแบบสายลวดอยู่เลยนะครับ จะไม่ได้ใช้เป็นระบบไฟสีต่างๆเหมือนสถานีอื่นๆนะครับ ถือว่าเป็นความคลาสสิกของสถานีสุราษฎร์ธานีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสถานีใหญ่ๆหรือว่าสถานีระดับจังหวัดนั้นจะมีการเปลี่ยนนะครับจากระบบหางปลานะครับเป็นระบบไฟสีรีเลย์อะไรต่างๆนะครับ ก็ในอนาคตถ้าเกิดว่าเส้นทางรถไฟทางคู่นะครับมาถึง บริเวณสถานีสุราษฎร์ธานีก็คงมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆแล้วสัญญาณหางปลานั้น คงจะหายไปจาก จารึกหน้าบริษัทของสถานีสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความคลาสสิกของสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ระหว่างรอขบวน แปดสาม ที่จะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็เรามาเดิน สำรวจริ้วขบวน สี่แปดเก้า กันสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ขบวน สี่แปดเก้า ต้นทางจากสุราษฎร์ธานีไปทางคีรีรัตน์นิคมนะครับ ซึ่งจะออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ คันสุดท้ายเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นรถบชสหมายเลข สองเก้าสอง นะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นรถบชส หมายเลข สองสี่สี่ นะครับ เนี่ยครับ ป้ายแบบนี้แบบคลาสสิกสุดๆเลยนะครับ คีรีรัตน์นิคม สุราษฎร์ธานี คีรีรัตน์นิคมนะครับแหม คันนี้จะเป็นรถบชสหมายเลข สองเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถบชส หมายเลข สองแปดแปด นะครับ ก็สังเกตได้เลยนะครับว่าริ้วขบวนรถรวมที่ สี่แปดเก้า ในเที่ยวครั้งนี้นะครับ เป็น รถบชส เขียวล้วนเลยนะครับ แถมทั้งเป็นเบาะไม้ทั้ง สี่ คันนะครับ เราขึ้นต้นด้วยรหัส สอง ด้วยทุกคันเลยนะครับ ทั้ง สี่ คันเลย คันนี้จะเป็นบชส สองแปดแปด นะครับ ท่านผู้ชมหลายๆท่านคงจะสงสัยกันนะครับ ว่ารถจักรทำขบวน สี่แปดเก้า หายไปไหนนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูนะครับ หัวขบวน สี่แปดเก้า นั้นส่วนมากจะเป็นรถจาก จี อี เค นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ จี เค สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ที่จอดในย่านนะครับ แต่ถ้าว่าจะเป็นรถจาก จี อี เค คันนี้นะครับ ที่จอดอยู่ในย่านสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ เขาว่าน่าจะกำลังเติมน้ำมันอยู่พอดีเลยนะครับ เอาไปเดินรับชมกันสักหน่อยดีกว่าครับ คันนี้จะเป็นรถ บรรทุกน้ำมันนะครับ แต่ว่าได้มีการดัดแปลงจากรถข้างต่ำ ซึ่งจะเป็นรถ แบบสี่ล้อนะครับ ไม่ได้เป็นรถใช้แคร่โบกี้ เหมือนรถอื่นๆนะครับ ซึ่งจะใช้ระบบห้ามล้อแบบลมดูดอย่างเดียวเลยนะครับ ก็มีการจัดตกแต่งต้นไม้ต่างๆบริเวณชานชาลาทางที่สองนะครับ เป็นรถจาก จี เค หมายเลข สี่ศูนย์สามเจ็ด นะครับ กำลังจอดเติมน้ำมันพอดีเลยนะครับ จังหวะดีมากเลยไป เดี๋ยวเป็นป้ายสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ แหมเป็นมุมที่สวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ จี อี เค หมายเลข สี่ศูนย์สามเจ็ด กำลังเติมน้ำมันอยู่พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นรถจาก จี เค นะครับ ซึ่งรถจาก จี เค นั้นเป็นรถจากที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ปีนี้ สองห้าหกห้า ก็แสดงว่า จี เค นั้น มีอายุถึง ห้าสิบแปด ปีแล้วนะครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งในอนาคตก็จะมีการสั่งซื้อรถจักรนะครับ ที่นำเข้ามาในประเทศจีนนะครับ มาทดแทนรถจักร จี เค รุ่นนี้นะครับ ที่ใช้การมาตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ก็มีอายุ ห้าสิบแปด ปี ก็ในอนาคตรถจักร จี เค นั้นก็จะทำขบวนเป็นขบวนรถสินค้าหรือรถจักรสับเปลี่ยนแทนนะครับ ก็จะได้เห็นบทบาทของรถจักร จี เค ในบทบาทของการลากขบวนรถโดยสารที่น้อยลงไปกว่าเดิมจากนี้นะครับ เป็นรถจักรที่สวยจริงๆเลยนะครับ คุณปู่ จี เค เนี่ย มองทีไรก็มีความคลาสสิกอะไรอยู่ตลอดกาลเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม กันครับผม ขบวนรถด่วน แปดสิบสาม กรุงเทพตรัง การทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ วันนี้ใช้เป็นอัลสตอมหมายเลข สี่สองสองหนึ่ง เครื่องแคทเทอร์พิลล่าทำขบวนนะครับ โอ้ มีของดีพ่วงมาด้วยด้วยนะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวนำลงที่จุดเครื่องคอนโทรลด้วยค่ะ ขบวนรถขึ้นจอดเทียบเคียงทางเที่ยวที่หนึ่งเจ็ดขบวนรถด่วนที่แปดสามเดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพกาทรสถานีตรัง สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นสถานที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Next station to Surat Thani Station This is Surat Thani Station. Would you please to check your belongings before leaving the train? And also platform number one. The exit number the checking for the passenger. The passenger from Surat Thani at five thirty A M. And the train by train service platform number one. Thank you.
นี่นะครับก็จะเป็นของดีที่แอดมินได้กล่าวไว้นะครับ ซึ่งนะครับจะเป็นรถนอนพัดลมชั้นที่สอง บนทหมายเลข หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ ถามว่ามีความแปลกหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ต้องกล่าวถึงก่อนนะครับว่าแต่ก่อนนั้นขบวน แปดสาม ก็เคยพ่วงรถบนท มาแล้วนะครับ แต่ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ ในช่วงประมาณปลายปี สองห้าห้าสอง นะครับ ก็จะเป็นเหตุการณ์ขบวน แปดสิบสี่ ตกรางที่สถานีเขาเต่านะครับ จึงทำให้ขบวน แปดสาม นั้นได้งดพ่วงรถบลูเทรนและรถบนทนะครับ เมื่อประมาณต้นปี สองห้าห้าสาม นะครับ ตั้งแต่ปี สองห้าห้าสาม จนถึงปี สองห้าหกห้า เป็นระยะเวลา สิบสอง ปี ขบวน แปดสิบสาม ก็ไม่เคยพ่วงรถบนท เป็นรถโดยสารอีกเลยนะครับ ซึ่งนะครับรถบนทนั้นเป็นรถนอนพัดลม ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น โดยบริษัทฮิตาชิ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยจะแบ่งเป็น สอง รุ่นนะครับ ได้แก่รุ่นที่นำเข้าจากญี่ปุ่น และรุ่นหลังนะครับที่ โรงงานมักกะสันเป็นผู้ผลิตนะครับ ก็คือไทยทำเองจาก ต้นแบบจำนวน สามสิบหก คันนะครับ ตั้งแต่หมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่ ศูนย์สามหก คันนี้จะเป็นรถที่ นำเข้านะครับมาจากญี่ปุ่น แล้วหลังจากหมายเลข หนึ่งศูนย์สามเจ็ด ถึง หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ไทยเราทำเองนะครับ แต่ถ้าว่าคันที่พ่วงมานี่จะเป็นบนทหมายเลข หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เป็นรุ่นที่ญี่ปุ่นทำให้นะครับแล้วเราสั่งซื้อมาจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพมหานครสถานีตรัง ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะมาส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นาฝาง บ้านซ่อง คลองจันดีเป็นสถานีถัดไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นการใช้เดินทาง และหวังยิ่งว่าในการทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสประสบความสำเร็จ ขอนำผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และต้องขออภัยผู้โดยสารความล่าช้าของขบวนรถด้วยโอกาสนี้ด้วยขอบคุณค่ะ
ในเวลาปล่อยขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพ ตรัง ทำขบวนออกจากชานชาลาทางที่หนึ่ง สถานีสุราษฎร์ธานี ในวันที่มีการพ่วงรถบนท หมายเลข หนึ่งศูนย์สามศูนย์ หลังจากที่ไม่ได้พ่วงรถนอนพัดลมมาเป็นระยะเวลาประมาณ สิบสอง ปี โดยได้มีการพ่วงเป็นคันที่ หกทับหนึ่ง นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการพ่วงชั่วคราวนะครับ แต่ว่าแอดมินก็ดีใจนะครับที่ รถด่วนตรังได้มีการพ่วงรถนอนพัดลมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้พ่วงเป็นระยะเวลาถึง สิบสอง ปีนับจากเหตุการณ์ขบวน แปดสิบสี่ ตกรางที่เขาเต่านะครับ ค่อยๆเคลื่อนออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรังนะครับ โดย แปดสิบสาม เที่ยวนี้ก็ล่าช้ามาเยอะเลยนะครับ ที่ตามหน่วยเวลานั้น ต้องออกราวๆ ตีห้าเกือบๆสี่สิบนาทีนะครับ แต่ว่า คราวนี้นี่ออก แปดโมงสิบนาทีเลยนะครับ ก็ช้าไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือว่า หนึ่งชั่วโมงสามสิบ นาทีเลยทีเดียวนะครับ ก็ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรัง ในวันที่มีการพ่วงรถบนท หรือว่ารถนอนพัดลมชั้นที่สองนะครับหลังจากที่ขบวน แปดสิบสาม แปดสิบสี่ ไม่ได้พ่วงมาเป็นระยะเวลาเกือบๆ สิบสอง ปีนะครับ นับจากเหตุการณ์ที่ขบวน แปดสิบสี่ นั้นได้ตกรางที่สถานีเขาเต่า ทำให้ได้มีการยกเลิกการพ่วงรถบลูเทรนและรถบนทไปนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่ที่ตกรางเมื่อปลายปี สองห้าห้าสอง จนถึงปี สองห้าหกห้า นะครับ ก็เป็นระยะเวลาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีนะครับ ขบวน แปดสิบสาม ไม่ได้มีการพ่วง รถบนท เป็นรถโดยสารอีกเลยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็ได้มีการกลับมาพ่วงอีกครั้งเป็นรถโดยสารคันที่ หกทับหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นการพ่วงชั่วคราวแต่ว่าแอดมินก็ดีใจนะครับที่ขบวน แปดสิบสาม นั้นได้พ่วง รถบนทอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม ในครั้งนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แอดมินได้ลงไปนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับว่าแอดมินนั้นจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปที่สถานีไหนหรือขบวนอะไรให้ได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ